ถึงแล้วค่ะทุกคนนี่นะคะ สวนรุกขชาติวังก้านเหลืองนะคะ ทุกคนค่ะนี่ อ่ะคุณพ่อไปไหนคะ
ต้องเลี้ยวเข้าไปอีก
อีก 400 เมตรเลี้ยวซ้าย
ข้างหน้ามันมีอาหารนะตัวไม่ซื้ออาหารไปก่อนเหรอ นี่เรากำลังนี่อันนี้โรงเรียนนะคะ อันนี้โรงเรียนนะ เรากำลังไปสวนรุกขชาตินะคะ ทางก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนค่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นหลังโรงเรียนแหละ มั้ง นี่ดูนักเรียนสิ ทางก็จะเป็นป่าแบบนี้นะคะทุกคน พ่อเอาไว้นั่นออกให้แม่หน่อยสิคะ
เลี้ยวซ้าย
โอ้จังเลย ทางก็จะแบบว่านิดนึงนะ
อีก 500 เมตรเลี้ยวซ้าย
ทุกคนค่ะนี่ข้างๆก็จะเป็นนี่ค่ะจะมีองค์พระด้วยนะคะ ทางเข้าน้ำตกนะ ทางเข้าสวนรุกขชาตินะคะน้ำตกวังก้านเหลืองนะ ใกล้แล้วค่ะอีกแค่500 เมตรเอง350 เมตร โอ้ย เรามาผิดทางหรือเปล่า ทำไมมันไม่เหมือนมีอะไรเลย
ทางมันมี ถึงแล้ว
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ถึงแล้วค่ะทุกคนค่ะถึงแล้วใช่ไหมวะ นี่ทุกคนถึงแล้วใช่ไหมอะ ใช่ไหมคะ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
ใช่
ใช่ใช่ใช่นี่ทุกคนค่ะ ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วค่ะทุกคนนี่สวนรุกขชาติวังก้านเหลืองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูน้ำตกข้างล่างกันว่ามันจะใสแค่ไหน เพราะว่าเมื่อคืนเน นี่มันฝนตกนะคะ ไม่รู้ว่า น้ำจะใสมากน้อยแค่ไหนนะ เดี๋ยวเราปิด ก่อนนะ
สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ สวัสดี เราก็มาถึงน้ำตกแล้วค่ะเมื่อกี้เราก็ไป ลงทะเบียนนะคะ ลงทะเบียนว่าเรามาเข้าใช้บริการนะคะ อันนี้ก็คือ ทางไปน้ำตกนะคะ เดี๋ยวเรารอสองพ่อลูกกันก่อนนะคะ เพราะว่าสองพ่อลูกเข้าห้องน้ำนะคะ วันนี้ไม่มีคนนะคะ พอดีมันเป็นวันจันทร์นะ มันเป็นวันจันทร์ไม่มีคนนะคะ ทุกคนค่ะดูน่าจะมืดๆหน่อย แล้วกูดำวะ เออนะ เดี๋ยวเรารอสักครู่นะคะ รอคุณพ่อก่อนนะคะ ทางลงน้ำตกนี่ค่ะ ทุกคนค่ะ ทางลงน้ำตกนะคะ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว บน เดี๋ยวก่อนลูก รอพ่อก่อน พ่อไปเอาโทรศัพท์อีกเครื่องนึง อันนี้ลูกชายนะคะ อยากมาเที่ยวน้ำตก <laughs> ครั้งแรกของการเที่ยวน้ำตกใช่ไหมครับ ยังไม่เคยเล่นน้ำตกเนาะ ใช่ อันนี้ครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกของการไปเที่ยวน้ำตกนะครับ สวัสดีก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอเคค่ะ เดี๋ยวรอคุณพ่อก่อนเนาะ ป๊าป๊าก่อนครับ เดี๋ยวเพิ่งไปโรยพลากาลูกเดี๋ยวลื่น
ไม่เอาแล้วอะไรนี้มาใส่ไปเหรอ
มอไซค์ไม่ได้เอามอไซค์ไปค่ะลูก
นี่อะไรอ่ะ เนี่ย
ไหนมอไซค์พี่เขาดิลูก นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นป้าย ไม่ใช่น้ำตกวังก้าเหลืองนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้เป็นสวนรุกขชาตินะคะ สวนรุกขชาติวังก้าเหลืองนะคะ มันเป็น น่าจะเป็น ต้นแม่น้ำหรือยังไงก็ไม่รู้ อ๋อ มันมีสะพานด้วยเนาะ มีสะพาน โอเคค่ะ คุณพ่อมาแล้วนะคะ ไปเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันนะคะ เดี๋ยวเราไป ดูกล้องหลังกันค่ะ
โอเค
นี่เรากำลังจะลงไปแล้วนะคะทุกคนค่ะ ต้องระวังนะคะ ใครมีเด็กเล็กนะคะ ต้องคอยระวังนะ เพราะว่าทางมันเป็นทางลาดนะคะ ทางลาดลงไปนะคะ ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยจับนะคะ เพราะตอนนี้ ลูกหนูก็ประมาณ4 ขวบนะคะ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วเห็นไหมทุกคน ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะคะ น้ำอาจ จะบอกว่าน้ำอาจจะไม่ใสนะคะ วันนี้ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ พี่ทาง อุทยานนะคะ พี่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่า น้ำอาจจะขุ่นนะคะ เพราะว่าฝนเพิ่งหยุดไปเมื่อตอนตี 3นะคะ ตอนนี้น่าจะยัง ขุ่นอยู่นะคะ เพราะว่าเรา มาหลังฝนตกพอดีเลย เดินไม่ทันแล้ว เดินไม่ทันแล้วทุกคน นี่นะคะเราก็จะถึง นี่เขามีรถให้ลงมาด้วยนะ แต่ว่าของเรามัน ขับเคลื่อนล้อหน้านะคะ เป็นรถเก๋งเนาะขับเคลื่อนล้อหน้า เรากลัวมันลื่นนะคะเพราะว่าดูทางเราน่าจะลื่นทุกคน จอดรถข้างบนได้นะคะนี่นะคะเรามาถึงแล้ว มาถึงน้ำตกแล้วนะคะ ตื่นเต้น ตื่นเต้นตื่นเต้น ทางลาดอยู่นะ เอาคุณพ่อรอกันก่อนสิคะนี่นะคะ ตรงวังก้าเหลืองนะครับ น้ำตกสวนรุกขชาติวังก้าเหลืองจะบอกว่า มานอนกลางเต็นท์ได้นะคะ มานอนกลางเต็นท์ได้นะนี่ค่ะทุกคนเห็นน้ำตกแล้ว เห็นไหมน้ำมันอาจจะไม่ใสอะค่ะ แต่ก็เล่นได้อยู่นะ ไม่รู้ว่าจะเล่นได้หรือเปล่า น่าจะได้อยู่แหละ อุ้ยแต่ <laughs> แดดร้อนจังวะ ดีนะใส่เสื้อแขนยาวมาเนี่ย นู่นนะคะมีจุดกางเต็นท์ด้วยนะที่ คนค่ะ นี่นะคะถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วนะ อุ้ยแต่ว่าทุกคนดูพื้นดิ พื้นแบบว่าลื่นอ่ะ ลื่นอะสิ ทุกคนอะทุกคนโอ้ยทุกคนเห็นน้ำไหมอ่ะมัน ไม่ใสเหมือนตอนที่เขาลงคลิปมาเพราะว่า น้ำอ่ะ ฝนนะมันเพิ่งตกทุกคนฝนมันเพิ่งตกลงมาแล้ว น้ำมันก็ไม่ได้ใสอะเนาะ ฝนมันเพิ่งตกเมื่อคืนนี้มันก็ไม่ได้ใสเยอะอะ เอาคุณพ่อไปไหนอะ เดี๋ยวทุกคนค่ะ ขอไอ้นี่ก่อนนะมันลื่นมากเลยอะ
นี่นะทุกคนเมื่อกี้เราปิดคลิปไปเพราะว่า มันลื่นนะพื้นมันลื่นทุกคน พื้นมันลื่น มันลื่นมันลื่น เพราะว่าถ้าใครมาหลังฝนตกอ่ะ แนะนำให้ใส่รองเท้าแตะมานะคะอย่าใส่รองเท้าผ้าใบแบบดิฉันมานะ นี่ ดินเกาะเต็มเลย นี่นะคะแล้วก็อันนี้เด็กเล่นได้นะ อันนี้เด็กน้อยเล่นได้นะคะน้ำมันก็จะอย่างเงี้ย
นี่ค่ะทุกคน น้ำมันก็จะเป็นสีนี้นะคะ เพราะว่ามัน
ตอนหลังฝนตก
หลังฝนตก คือฝนตกหนักมากเพิ่งหยุดไปตอน ตี 3นะคะ น้ำก็จะเหลืองแบบนี้นะ ในกล้องอาจจะไม่เหลืองเท่าไหร่แต่ว่า อันจริงมันเหลืองมากเลยอะ เรามาช่วงหลังฝนตกนะคะ พอดีน้องลา ก็อยู่ในนั้นไง
เดินเลยเดินเล่นเลยลูกแต่น้ำจะไหลแรงหน่อยนะ ลึกเปล่าลูกดูด้วยนะ น้ำตรงนี้มันจะลึกหน่อยนะลูก ตอนนี้เราอยู่ที่สวนรุกขชาตินะครับตกวังก้านเหลืองนะครับผม นี่วันนี้วันธรรมดานะครับไม่ค่อยมีคนนะครับ น้ำเย็นนะครับ น้ำเย็นมากๆเลยแต่เสียดายนะครับพอดีเมื่อคืนฝนตกนะฮะ เลยน้ำเลยไม่ใสนะครับน้ำเลยขุ่นนะครับทางหน้าที่เจ้าหน้าที่อุทยานนะครับได้บอกไว้ว่าเมื่อคืนนี้ฝนหยุดตอนตี 3นะครับน่าเสียดายมาก น้ำเลยไม่ใสนะครับ ครับบรรยากาศคนไม่มีนะครับตรงนี้ เป็นส่วนตัวมากๆเลยครับ ร่มรื่นมากครับ โอ้ลูกชายชอบเลยครับลูกชายวันนี้เราพาทุกคนมาเที่ยวที่น้ำตก วังก้านเหลืองนะครับสวนรุกขชาตินะครับพอดีเราดูใน รีวิวใน TikTok นะครับ แต่วันนี้น่าเสียดายนะครับ ว่าน้ำไม่ใสเมื่อคืนฝนตกครับ นี่ได้มากับครอบครัวนะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามช่องเราด้วยนะครับ แต่ช่องเราถ้าเกิดเราไปเที่ยวไหนเราก็จะ ถ่ายรูป เก็บภาพสวยๆมาฝากทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนติดตามช่องเราไว้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม วันนี้นะครับในความโชคดีไม่มีคนนะครับแต่ก็ น่าเสียดายนะครับน้ำไม่ใสนะครับ เนี่ยน้ำขุ่นนะครับเมื่อคืนฝนตก เราก็มาดูบรรยากาศนะครับ ป่าเขานะครับ